ต่อนะครับอย่างจุ๋ยเองก็เดี๋ยวมีละครละครกับทางช่องสามด้วย
ใช่ค่ะ อืม
ถือว่าบทบาทของการเล่นของจุ๋ยนี่ตีบทแตก
น่าติดตามแน่ๆ
ทุกเรื่องเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วครับมากันที่นะครับการเตรียมความพร้อมเพราะว่าปฏิทินดาราของเราจะเริ่มในการให้คุณได้จองและวางจำหน่ายกันห้าพฤศจิกายนแล้วนะ
โอ้โหรวดเร็วมาก
อ้าวแต่ว่าเบื้องหลังการถ่ายทำวันนี้มีเก็บมาฝากอีกสักหน่อยฮะ
นี่แหละค่ะก็เริ่มกันที่สองคู่จิ้นคู่นี้นะคะ ทั้งหนุ่มโป๊ปแล้วก็น้องมิวค่ะรวมไปถึงอีกหนึ่งคู่ก็คือเจมส์จิกับเบลล่า
อ้าว อ่า
มาธีมปีนี้เนี่ยจะค่อนข้างจะเป็นเรียบหรูดูดี
อ่า นะใส่สูทกับชุดราตรีนะ แต่จริงๆแล้วความเรียบหรูดูดีหมายความว่า ดูดีอยู่แล้วแต่ว่าดูสิเขาใส่ความสดใส นะครับไปที่นายแบบนางแบบคือคุณจะโพสท่าเท่ๆด้วยคุณจะโพสท่าแบบขี้เล่นเป็นกันเองด้วย
อืม
นี่
อันนี้มาในธีมหวานๆดูเหมือนเจ้าหญิงเจ้าชายนะคะ
อ่า จริงๆแล้วอยากให้ ทางเราเองเนี่ยนะนอกจากทำปฏิทินแบบเป็นแบบ paper ขายแล้วนะ
ค่ะ
น่าจะเป็น e-calendar
โอ
อ่าที่แบบว่าพอกดปุ๊บเนี่ยมีภาพขยับเออเนอะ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 น่าจะดีนะ
้ ขยับได้อะไรอย่างงี้เนาะ ก็ดีนะ
แล้วก็ขึ้นมาเตือนแต่ละวันเช้าแล้วครับอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะนอกจากนะครับสองคู่นี้กันแล้วครับแหมเห็นบอกว่ามีเสียงมาฝากกันด้วย
ปีนี้ก็เป็นปีที่ อะไรวะ ปีนี้ก็เป็นปีที่สามแล้วครับ ที่ได้มีโอกาสมาถ่ายปฏิทินครับ วันนี้ก็สนุกเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
แต่ว่ารอบนี้สนุกกว่าเดิมอีก และเชื่อว่าทุกๆคนที่ได้เห็นรูปเห็นอะไรก็คงต้องชอบแน่นอนครับ
แต่ว่าปีนี้จะเหมือนกับเราร่าเริงมากขึ้นเนอะแบบไม่มีแบบไม่ได้เก๊กกันมากคือแบบเฮฮาปาร์ตี้มากปีนี้สนุกครับสวยภาพสวย
แบบ pattern การถ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ดูไม่ดูเหมือน wedding ไม่ดูแบบไม่ดูน่าเบื่อ
มันจะไม่แต่งงาน อื ม จะดูเหมือนแบบเป็นเพื่อนๆมาเริงร่ากันมากกว่า
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบสนุกสนุกเฮฮาส่งความสุขให้กับทุกๆคนใช่
ประชาชน
ติดตามด้วยนะครับว่าพวกเราเนี่ยจะอยู่ในเดือนไหนครับ
ค่ะ
อืม
คือจริงๆควรจะซื้อทุกปีค่ะ เก็บไว้เป็นคอลเลกชันเลย
เขาเขาไม่ถามแล้วพอแล้ว เออเขาเขา
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
มิวโอ้ตายตาย
โอเคเบลล่ากลับบ้านค่ะ